ครับสวัสดีครับสวัสดีคลิปครับเมื่อกี้คลิปตัด ว่าเดินมาทำอะไร ควักออกควักออก โอ้จมมิดล้อเลยเกือบมิดล้อเลยนะ เมื่อวานทางเส้นนี้เป็นทางที่ว่า รถเปล่าวิ่งลงมานะครับ รถหนักก็วิ่งสายจับสายนู้น ดำเลย ดินยังไม่แน่นครับตรงเนี้ยถมใหม่ ทางตัดตรงขึ้นไปเข้าบ่อ เมื่อวานก็วิ่งเส้นนู้นเส้นนู้นกันไปอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูหน้างานครับ ที่ลงใหม่ละ ไป ไปไหนไม่ดำลงเนี่ย
ตักออกก็จะเอาเสียทางเลย
เคลียร์ทางเลย พี่ พี่ ขากลับอ่ะ พี่ตักสะดือสะดือน้ำลงตรงนั้นให้หน่อยดิที่มันมีน้ำขังอ่ะ
ที่ทางพังอะเหรอ
เนี่ยที่ทางพาตักให้น้ำมันไหลลงไปตรงนั้นอ่ะมันตรงนี้จะได้แห้งอ่ะ สักสองหลุมพี่ สองหลุม ทางนั้นมี น้ำขังนะครับ เพราะวันนี้รถเยอะด้วยถ้า ถ้าเกิดว่า วิ่งย่ำหลายๆรอบก็ ปิ้นพัง อันนี้เอารถเบาลงไปก่อนครับรอให้ดินมันแห้งให้มันเซ็ตตัวก่อน แล้วก็ค่อยวิ่งนะครับเส้นนี้ อ่ะ รถขึ้นแล้วครับเดี๋ยว คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากเข้ามาติดตามในช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยครับ สวัสดีครับ